เตะไปเลยแถวนี้
เตะเลยนะเห็ดไว้ได้เพิ่นว่า
นับตาเอาตาเหลียวมือก็ได้ละ มันแบบคันๆนั่น
แม่นว่านี่เห็นแต่เพิ่นว่าเจ็บตา
ลางเทื่อมัน
มัน
เจ็บตา
มีแนวเข้าเนาะลางเทื่อเขายัน
ก็เข้า
แม่น
มัน
มันยากจักสิแมงไหม้ครับบ่ฮู้เลยเพราะว่าบ่กล้าเปิด
ถ้าใหม่ๆ มันคือสิบ่ฮอดพุ่นดอกนอกจากว่า
ยาม
บ่
มันเป็น
มันแม่น
ไปแล้วเพิ่นก็สิหักสิเปิดเบิ่ง
เพราะอัน ข้อยเชื่อคือเป็นพีตาได้อคนน่ะ
บ่ คะแนนมันดุเนาะ นกง่ายได้นาเพิ่นกะ
50มัด 100,000เนาะ ห้ามัดเท่าไรบัด
อัน 10,000 บ่
มัด 2,000 10,000เนาะ
10,000
110,000เนาะ
ได้110,000
ปลา
เดี๋ยวแยกออกแล้วบ่กล้าเจ้านะซ้ำอ่ะ
โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อโดยมาพบพ้อกับน้องราตรีเด้อพี่น้องช่วงแรงๆเนาะหลังจากที่ว่ากินข้าวอีหยังแล้วพี่น้องลงมาลกก้าเนาะพอดีน้องราตรีได้50มัดพี่น้องลกลงยามแรงนะตอนเที่ยงได้30มัด
จะว่าแล้วยังลก
ตอนเช้าเนาะคาบเช้าก็ถือว่าสวยเติบแหละมาก็9 โมง 10 โมงแหละ มาสวยเติบเพราะว่าบ่มีหมู่มาตอนแรงหั้นนะ มาลงมาตอนแรงก็พอดีได้50 บาทพี่น้องได้100,000เนาะ200 บาท โดยแบบตอนแรกก็ว่าสิลกจนค่ำพู้นแหละจังเมื่อบัดนี้ก็ บ่ได้แล้วพี่น้องเพราะว่าทางไอ้เก่งเพิ่นโทรมาว่า แบบเฮ็ดเวียกบ่ไหวแล้วเนาะเพิ่นอยู่ทางโรงงานเพิ่นพู้นแหละเฮ็ดเวียกบ่ได้แล้วแล้วก็เลย แชทหาว่าพาไปหาหมอเนาะบ่ฮู้ว่าตาเพิ่นเป็นหยังพี่น้องก็เลยว่ามาลกถ่าพอดีเพิ่นมาแล้วก็สิพากันไปหั้นนะ มาลกกาก่อน <laughs> มาลกทางมีน้ำเนาะเช้านี้ลกทางแห้ง ก็ลกสบายอยู่พี่น้องเอ้ยกาเพิ่นกะ เพราะว่าเฮาก็บ่ได้ชินกับการลกกาเนาะเฮาก็บ่ได้เฮ็ดนาพี่น้องมีแต่แบบไปหารับจ้างนี่ก็เคยอยู่ตอนยังน้อยๆหั้นนะ บ่ได้ลกมานี่ก็ถือว่าหลายปีเติบเลยแบบอาชีพหลักๆคือเผาถ่านเนาะพี่น้อง <laughs> เฮาบ่ได้เฮ็ดนาแล้วก็มันอาจจะบ่เซียนปานใดเนาะแต่ก็พอเฮ็ดได้ ก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะ มันก็บ่ได้เจ็บมืออิหยังหั้นนะธรรมดา โดย ก็จักบ่ฮู้ว่าเป็นจั่งใดก็มีแต่ว่าสิพากันไปเบิ่งเนาะ เป็นตุ่มในตาพี่น้องอาจจะเป็นนำแบบมือเฮาบ่สะอาดแล้วเฮาไปจับตาบ่หรือว่าจั่งใดเนาะ มีแต่ไปหาหมอเบิ่งว่าพอแทงบ่พออิหยังบ่หั้นนะ เดี๋ยวสิมาลกกาก่อนพี่น้อง มีแต่น้ำเนาะทางนี้
แต่ไม่มีแล้วมันหลาย
มีแต่คน
บ่ตกบ่กล้า
ถ้าเราความตุกคิดเป็นไง นี่เราลงไปเอาเนี่ย
เออมันอันนั้นเนาะคนบ่ตก
เหี้ยแต่พวกหลายแล้วนะ บอกนะหัวโตพัฒนาหกว่าเขาคือการสอน เหยียบ นี่หลายเนาะ
ตกกลางก็คือกลาง งานเอา
ฮะ
บ่ทุกคน
ด้านหน้าให้เดียวนี่ ไปจังมาลอง ดูที่งานก่อน
ให้เรียนนั่นแหละ
เรื่องก่อน
นายเพิ่นก็ตีแล้ว
อ้าวคือด้วยคือการเทมาให้เดียวเนี่ยมันจะมีก็บอก
พอที่ตก
บ่
บ่มีก็บอกให้คือการ
อะไรนะ
ลกง่ายง่ายพี่น้องมันมีน้ำเนาะ
เออสมพ่อได้จ่อยเพชรกันได้หลายเนาะ
ลูกก็เจ้าการคือ
มีน้ำแต่ก็นั่งใส่เลยเมื่อจังสิเปลี่ยนเครื่องอาบน้ำ
เยอะ
บ่ได้เด้บ่ลกง่ายเนาะ
ได้กาแฟนมใดเนาะ ตามเลย
หนังลกเลยซะ เชิญเปื้อนกันให้มันเปื้อนซะ
กำลังว่าอยู่ทางนี้ เยอะเยอะ เดี๋ยวผัวก็ได้ลูกเขาเห็น ผัวก็ยังได้ลูก โอ้ยลกให้มันแห้งมันแล้วซึ่งกัน แต่
มันใครแต่ว่าบรรยากาศนะบดเบิดมือเลยเนาะลงยามเที่ยงแล้วก็เอาหมวกมาใส่
ฟังเบิ้งลูกเต้าเราละคนแล้ว เจ็บตีนให้กัน ผัวก่อนผัวเอาลูกให้ละ มา เมื่อผัวก็เมื่อยเห็ดเวียกที่ดินพงนี่นะไป เตะเจ็บตีน
มีกันมีกันโต
เอออยู่นี่เตะง่ายเลย
เที่ยวอยู่
โอ้ยอย่ามาโลกกลางคืนเลย
ไอเคล ไอเคล
มาบ่ปะทองมาบ่
ของไทยนี่ลูกของไทย
บ่ได้
ของไอเคล
กลางคืนก็นอนเอาแฮง
โอ้ยสาวโสดกะ
นะ
ยังมึงยังเมื่อยอยู่วะ
ตีตีไปได้หาคลิปไปได้ไปได้ทำอยู่ เอ้า
คนเฮามันบ่คือกันอย่ามาเปรียบเทียบเด้อ
เจ็บได้
ได้หลายก็ดีแหละวะอยากได้หลายมันบ่ได้เดี๋ยวนี้ อืม
เจ็บแอร์เจ็บหลัง
บ่ฮู้บ่ได้หลายก็ลกให้มันได้หลายๆเหยเนาะ
มาบ่เลือกเตะใส่เจ้าได้ไหม
มือหน้าใส่กระบอกมาโลดจะเตะ
วิ่นนะพูน
กระบอกเจ้าอยู่เฮือนไฟมี
กูอันใช้หามาถึง50
ดู
โอ้ยตั้งแต่นี้จนค่ำสิบ่ได้บ่50นะ
ยังแต่ยัง 14 มัด
เออได้ 50ก็ได้แสนหนึ่งสิกระซ้ำไปเห็นเวียกอยู่อันนั่นเลย
เออดีกว่าบ่ได้อยู่ดอก
ช่วยเรียกงาน
อันนี้ก็ยังบ่ทันค่ำอยู่
แล้วโอที่ผุนงานจังไรล่ะ เราก็ได้
เออได้ชิมได้ก็เอานั่นอุ้ย ก็ยังหลายกระดอกกระเดียเกี่ยวลก
คือเต้คนนี้มัน
เอา
เต้คนทางหลังมัน
คันมาไก่กันละตีกันแท้ๆโลดสองคนนี่ อยู่คนละแจแล้วมันเงียบมันสอง คันว่าใกล้กันแล้วมัน ตีกันบัด
โอ้คนลงไปเตะออก
เมื่อแต่ซักเครื่องก็ได้
อยากให้ยังอาบดช่วงเชื่อแล้วแหละ
เอา อาบส่งเสือแล้วก็ซักเลย
หาคนกล้าลงไปเตะ ชักยังอื่นก็มาอยู่ แม่มือท้าบอก มาเด้อมือเด้อ
ทางหมุนกันเนาะ
อยู่ห้างยัง
ว่าเพิ่นว่าว่ามื้อไงมื้ออื่นนะ
นักของบอก
คันโลกแล้วพ่อรอดคันดำ ปะตึงเกอเอาปะตึงเกเดีย
ก็ได้ว่าดำ ดำแล้วว่าเฮงเฮงสบายกว่าโลก โลกมันยากกว่า
ปลาแหลมนี่ได้หลายแล้วปลาแหลม
น้องดีหนาวแล้ว
คันโลกเป็นในสิหันอยู่ดอกอะไรเนาะ เออบ่แม่นเนาะ คันดำเป็นเลยสิหันอยู่ดอก
เจ๊มาก้าดำ
โอ้ดีตัว ลกแป๊บเดียวเนาะได้หลายเติบแล้วพี่น้องทั้งน้ำได้นี่นะ วัดทองกับผู้วงก็มาใกล้กันแล้วบัดนี้ มาใกล้กันอย่าหายกันได้ <laughs> เดี๋ยวเตะก้าถือกันบัดหายกันอีกเนาะ <laughs> โหสบายดีเด้อ ว่าตีโตพี่น้องไอ้เลิกเวียกีมาแต่เว้นเลยเหมือนนี้ขอลาเนาะโอ้
สบายด
แม่นสบายดีเด้
สบายดีปลาแหลม
อ
<laughs> เอาหัวลงก่อน
คอยข้าก้าอยู่
ป้าพี่น้องกล้าเพิ่นน่ะโพดโพเนาะ
ไปโลกออกมา
ได้หลายกระดอกกระเดี่ย
สบายดี
ทางนั้นสิเป็นของไอ้พามีคือว่าเพิ่นโลกได้หลายหมัดอยู่เพิ่นอาจจะค้นลงไปแส่น้ำเลยนะเนาะ ว้ามื้อนี้เป็นจังไดได้คือได้มาแต่เว้นแท้
เจ็บตา
รับตาเบื้องเดียวเนาะ
แม่
อันมื่นตาเบื้องเดียว
เหือเริ่มออกเหือเริ่มมื่นบ่ขึ้นละ
ตอนเฮ็ดเวียกนะมันแนมเห็นอีหยังบ่ได้เลยบ่
ตอนมา เห็นอยู่แบบมันอยู่ในห้อง
รับข้างหนึง
แอร์มันเย็นแหละมัน แสบมันมัว
ว่าแม่ก็แม่นำ
คันมันแดดๆนี่ออกมาบ่ได้แล้วแบบนี้เจ็บ
เพราะว่าเพิ่นบ่ไหวแล้วพี่น้องเป็นสองมื้อนี่แหละบ่
มันมัวเลย แม่ บ่เห็นหุ่ง แฮงว่าเงียงชะตาเอ้ย <laughs> มื่นบ่ขึ้น
โพดหลายพี่น้องอะเนาะเฮ็ดจังไดมันอยู่ในตาเนี่ยเนาะ
แม่นอยู่ข้างในถึง
ก็เลยว่าสิพากันไปหาหมอพี่น้องไปกวดเบิ่งก่อน
บายบายมันเป็นตุ่มมาเลาะข้างใน
บ่
ถึง
แบบมันเบิ่งบ่ได้เนาะมันอยู่ทางเทิงนี่แหละพี่น้อง
แม่นถึง
มันเบิ่งบ่ได้มันแสบ
มันคัด
คัดบ่
แม่
ที่ว่าเป็นตุ่มบ่จังเนาะ
เป็นตุ่ม
อาจมันเป็นตุ่มในตา แบบเฮ็ดเวียกบ่ไหวเลยก็เฮ้ยขอลานำเพิ่นมาก่อน
แม่
ก็อย่าเลยเนาะ มันเศร้าอิหยังพู้นแหละเพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังดอกเนาะเพราะว่าเฮา
บ่ล่ะเฮาเจ็บเป็นหยังนี่เป็นหยัง
เจ็บเป็นถ้าว่าลาบ่มีเวียกเพิ่นก็ตัดเงิน
นี่ก็จะเป็นหยังมันตุ่มมันใหญ่
จักตุ่มอิหยังอันนี้คือโพงเลยแหละ
ยุง
แต่ว่าหม้องเฮ็ดเวียกนะมันบ่ได้เกี่ยวกับเฮาตัดนั่นตัดนี่ติ เป็นไผอยู่บ่ บ่
บ่มัน ยายมันเป็นน้ำเฮาแนมดอกไผ่หลายเพราะว่ามันได้ใต้ดอกไผ่ไกลๆประมาณนี้
เพราะว่าถ้าเฮาอันบ่ตายไปนั่นมันก็แนมบ่เห็นเนาะ
บ่เห็น แม่ มันหุ่งอยู่ดอกไผ่แต่ว่าใต้เพิ่มมันหลายมันก็เลยแพ้แสงตา
มีแต่ว่าลองไปอันนั้นเบิ่งนี่แหละเนาะไปหาหมอเบิ่งก่อนว่าเป็นหยังเป็นหยังหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ เจ็บเป็นนี่ได้เป็นได้ทุกเวลาเนาะ
แม่น
ว่าสิมาโลกาได้เงินนี่นะ
<laughs>
<laughs> โทรค่าน้ำมันรถไปแหละโรงหมอเมืองเนาะเพิ่นกวดตานะ100,000อะได้พี่น้องได้ละ100,000 200 บาท
โอ้ไวแท้
ได้แสนปลายแหละเพราะว่าตัวยังบ่ทันมัดนะก็มี อดได้อยู่ติ
ได้อยู่แต่ว่า
แป๊บหนึง <laughs> จะหน่อยก็ได้ไปแล้วนี่ย่านเพิ่นปิดคลินิกเนาะปิดโรงหมอค่ำกะ
แม่น
มามัดกาก่อนพี่น้อง
อดเอาเลยให้เมียหาเงินซะก่อน
แม่นหาเงินก่อนได้ <laughs> ทางนั้นก็ยิ้มแล้วคือสิบ่เมื่อยแล้วเนาะ
เมื่อยคือกันหั่นแหละ
เมื่อยคือกัน
เมื่อยหรือบ่เมื่อยหรือเจ็บแมว
บ่ เจ็บแอวแล้วเนาะ เดี๋ยวสิมามัดกาก่อนบัดนี้ ปลาทองกับผู้วงก็ลกเป็นลกเลย ปลาแหลมเพิ่นนับก้าได้จักร้อยเลย ฮอดบ่ร้อยร้อยมัดปลาแหลม <laughs> ฮอดบ่ มาปั่นกันได้ <laughs> ว่าพี่น้องเพิ่นก็เก่งๆเนาะได้200,000เลย200,000ปลายผู้บ่จัก พอได้ซื้อแนวอยู่แนวกินยามแลงแล้วก็ซื้อขนมให้ลูกชายล่ะ <laughs> ลูกชายล่ะแหละ ไปแล้วก็เพิ่นถามหาขนมนะพี่น้อง ปลาหมัดเพิ่นกะเพิ่นงามๆมันอยู่โฮมหม่องเดียวเพิ่นเลยนับบ่อันนั้นเนาะบ่ไหว ให้เพิ่นมัดเพิ่นสิมัดซอยเพิ่นมัดได้อยู่เนาะ ต้องหาเงินช่วยกันนะ <laughs> จักสิเบิดเท่าใดดอกยังบ่ทันฮู้บ่เคยไปอันนี้จักเทื่อ โรงหมอเมืองน่ะบ่เคยไปจักเทื่อ นั่งลกเลยอันนี้
มัดแบบที่ย่านน้ำและอันนี้ฮะ
เออมัดไปนั่นก็ได้อยู่
ถ้าได้ถ่ายสุดเด้สุดที่ลงไปวิอยากอยู่ได้นี่
เพราะว่าสิซักมื้อนี้มันก็บ่ทันเนาะ มันค่ำ อันนี้ถ้าได้ลกแล้วเปื้อนเลยนะ ลกบ่ถึง โอ้ยยังมาทันเหาะ
เตะไปเลยแถวนี้
เตะเลยนะเห็นบอกมัน
ว่า มันมีน้ำลงเจ็บตีน
โอ้ยเวลาเตะนะจนแสบห่อน บ่ฮู้แล้ว
บ่มีแนวทอบเนาะ
แม่นมันต้องมีตังค์มีหยัง เพิ่นว่า ให้เฮ็ดแบบนี้มันก็เลยเฮ็ดแบบนี้ซะ
แล้วบ่มีแล้วมะ
ก็ต้องของเจ้าบ่
บ่มีต่างเตะแล้ว
จ้ะ
เตะทางนี้เด้อ เพื่อน <laughs> นั่นเพื่อนแห้งที่สักบ่ออก บ่มีแนวทอบมันยาก
ต้องได้ทอดอยู่ข้างหน้าบ่อนใดมันน้ำ ตื้น
อือฮึ ตีกันแล้วข่อยกับแม่นี่เนาะ
ตีกันนะอยู่ใกล้กันเนาะ
เจ็บปวดสมัยก็ยังมาโลกา <laughs> ยังพามาหมัดเข่าอยู่เนาะ ยังมัดก้า ยังบ่ได้ไปจักเทื่อติ
แล้วให้มาหมัดซอยเนาะมา
เพิ่นเฮ็ดไว้ได้เพิ่นว่า
นับกาเอาตาเหลียวมือก็ได้เนาะ
แม่นบ่สองหมัดนะ
แม่นต้อง
มันบ่เข้าเองมันแล้วมาหกกมานี่ ที่มันอยู่ถูก มันแล่นขึ้นมาแต่ลูก
ว่าลงเนี่ย ลอยมาแดงๆ อุ้ยไม่ทราบพูดแล้วนี่นะ ไปบ้านเคยลุกกันได้ทุนได้ร้อย
บ่ ไหวหา
คือบ่ทราบพูดเนาะสำเนียงเนาะ
ได้ซำนี้ก็ดีใจนะ บ่ยังน้อย
อืม
ลกกันหัวบ่เป็นซ้ำ
อ้าว
มาก็มีแต่ให้อ้ายมาให้ตอนยังน้อยนะ
โอ้ ตีกันแล้วสองแม่ลูกนะตีกันแล้ว
โอ้ยลกกากระเปื้อนโลดเลย
เตะมาใส่ข่อยเห็นติ
ถือกัน ถือกันก็ยากเลยเนาะ
อ๋อ เทศให้กัน
คือว่าแบงมาอยู่บ่
เทศให้กันลงมัดก้า
บ่
รักมัดก้ากัน
ก็อย่าได้เฮือนเดียวกันเนาะโอ้ย
เห็นเดียวกัน หนักของกันแล้ว
เอาไปที่ไหน
<laughs> ขอเอาผลงานแล้วเนาะ
ว่าสิผู้ใดเก่งกว่าบ่
แม่น มัดซาซ่านี่สิลกทันมันบ่มัดซาซ่านี่เนาะ
แสดงชอบเขาเนี่ยที่เอามาอยู่นี่
รักของ
เสือมันแห้ง บ่มีอันนั้นซ้ำเนาะ ยังมันสั่นโบราณบ่ทันนี่นะ
ปกติเขาว่าแบงมีบ่
ให้บ่โหลดเด้
บ่หลุดอยู่เทิงพุ่น
กระแจโหลดอยู่ไส
กระเจหลุด หลุดพุ่น
กระแจโหลดอยู่โหลดบ่จ๊ะ
นั่นแม่นอยู่ในรถ
เฮ้ยมันดีเต้น ไก่ไม่ใช่
แนบที่ขาก็บ่ได้มันสิเปื้อน
ได้อยู่พอ
ออกไป
พออีกแล้วบ่มัดหนึ่งนะ
ไว้จะแก้รถเด้
โอ้ยอย่าได้ลองมาสิมาซอยบัดนี้สิไปเลย
แก้รถอยู่รถ
สิไปแล้วบัดนี้พอไว้เลย
มาสิมัด
ยังสิพาลกอยู่เนาะ
มาไปลกทำพ่อหมัดมือโทน
บ่
บ่พอบ่พอไปลก
สิมาสิพร้อม
ลกมาบ่พอ โอ้ยลกบ่ทันครับ
พอแล้วพอแล้ว
บ่พอ
อยู่ในหนึ่งแล้ว
บ้านเฮานะเขาเอาไม้เขาไม่ได้ตีนค่ะ บ้านเฮาโลกานะเขาเอาไม้
โอ้มันกล้าเพิ่นใส่ปุ๋ยมันลำใหญ่ มันเป็นก็บ่เป็นหยัง
นี่มันกระซ่าแล้วแข็ง
ทำนี้บ่มาทำนี้บ่สิมัด
โอเค
ที่ดิน
มาแป๊บเดียวเนาะมาขางนี่ ตอนนั้นอยู่ทางนั้นน่ะได้20 มัดแล้วก็มาอยู่นี่อีก5 มัด
เดี๋ยวนี้ก็ได้อันนี้ก็อยู่
ได้50 ปลายมัดแล้ว4
ลงมาหมัดต่อยให้มันเบิด
6 8 10,000ได้110,000แล้ว <laughs> ได้110,000แล้วจะได้ 200,000ก็บ่ได้เนาะ
มาเที่ยว กระเที่ยวแล้วแหละ
มัดจากพัน
20,000 10,000
มัด 2,000มัด2 บาท พี่น้อง ไปแล้วบัดนี้เนาะได้สำนีกะตอนแรกๆก็ว่าอยากลกจนค่ำแต่ว่า เดี๋ยวห้องหมอเพิ่นสิปิดก่อนสิพาเพิ่นไปกวดก่อนย่านเป็นแฮง เมื่อเปลี่ยนเครื่องก่อนตอนนี้แบบ บ่เป็นตาเอาเลยเนาะมีแต่ต้ม มีแต่สิคนไปให้เพิ่น อยู่พุ่นก็มี เพิ่นคนลงไปแส่เนาะ เอาสิขึ้นไปเอาเงินนำเพิ่นก่อน <laughs> เดี๋ยวสิลงกันเนาะ เป็นจังไดไว้อยู่บ่
ไว้อยู่
ไว้อยู่มือตาข้างเดียวไว้อยู่ <laughs> ไป
มันคัดซื่อๆอยู่ใน
คัดบ่ คัดแล้วเป็นตุ่มบางใหญ่เนาะแต่ว่ามันอยู่ข้างนี่ข้างซ้ายว่าขวาบ่
เป็นตุ่ม แม่ใหญ่ ทางซ้าย
ข้างซ้ายเนาะ
ในหนังตา
มันอยู่ในผู้บ่
อยู่ในตาเลยเลยโอ้โหเป็นตุ่มอีหยังลองไปตรวจมันก่อน
แม่
มันไม่ได้ชุกได้เพียงบ่
บ่เห็นซ้ำ
บ่เห็นเลยบ่กล้าเบิ่งมันอยู่ในเด้อสะเฮาเปิดเบิ่งเนาะ
อยู่ใน เปิดผู้เดียวก็บ่ได้ดอกเจ็บ
ต้องให้หมอเพิ่นกวดเบิ่งก่อน
อืม
ไปพี่น้องจังใดกะสิไปเอาเงินนำเพิ่นก่อนจังสิเมื่อเนาะ
มาแสนวะ
110,000
เออ ได้หลายแล้ว
ปลาแหลมกะ ปลาแหลมได้หลาย
<laughs> มาพร้อมกันบ่
มาพบกันหั่นแหละ
มาพร้อมกันเลย
น้องไผ่เป็นผู้โทรบอกเลยทวิตบ่ได้ฮู้ดอก
อีแม่ แม่น
โทรบอกก็ได้หลายก็จำเนาะโอ้โหนี่อย่าโดเด้อโลเดียว
โอ้ยก็แฮงยังให้เพิ่นได้ เพราะว่า
เป็นอะไรเจ็บตานะใครเนี่ยแล้วบ่
พอได้เงินซื้ออยู่ซื้อกิน
เจ็บอยู่หั่นแหละ หักลงมาชวนเพิ่น
เป็นจักมือแล้วจ้ะ
หากระเจ็บเมื่อวานนี่มันแบบคันๆนะ
แม่นว่านี่เห็นแต่เพิ่นว่าเจ็บตา
ลังเถื่อ
มัน
เจ็บตา
มันมีแนวเข่าเนาะลังเถื่อเขายัน
ไข้
แม่น
มัน
มันย่านจักสิแมงไหม้ก็บ่ฮู้เลยเพราะว่าบ่กล้าเปิด
ถ้าใหม่ๆ มันคือสิบ่ฮอดพุ่นดอกนอกจาก
ย่าน
บ่
ว่ามันเป็น
มันเด้ง
ไปแล้วเพิ่นก็สิหักสิเปิดเบิ่ง
เพราะอัน พ่อเชื่อคือเป็นพีตาได้พอละ
บ่เห็นหมู่ข่อยเป็นน่ะจนว่าได้ปาดนะหักมันเป็นขาวๆแบบ
อืม
จนว่าหลอกล่ออยู่หิมตาไปได้นี่มันบ่ทันเห็นอันนี้นะ
แบบอันนี้ มันอยู่ในเนาะเราต้อง
อันนี้บ่ทันเห็น
อืม
สิเปิดเบิ่ง
อืม
รู้สึกว่ามันเป็นตุ่มบ่
ก็ย้าน
อืมบายเบิ่งเป็นตุ่มก็
แต่มันคัดๆนะ
ลังเทื่อเพิ่นก็ยาให้กินลังเทื่อเพิ่นก็ขีดออกนะเพิ่นเอาอันนั้น
พอดีอยู่ยากเนาะ
เจ็ดใส่น้อยหนึ่งลังเทื่อเพิ่นก็บีบเอา
อืม
อันหมอเพิ่นน่ะนะ แต่ไปกวดเบิ่งดีกว่ามันเป็นถึงเนาะยัน
แม่นเป็นโดนเพิ่นแฮ่งย้านเด้
มันโดนพยาธิน่ะนะ
จากลงพาลงมาส่วนเพิ่นยันโรงหมอเพิ่นปิดเพิ่นบอก
เพิ่นจนลางานพี่น้องเอ้ยบ่ฮอดหน5 โมงซ้ำลาออกมาก่อนเนาะ เพิ่นก็ให้ลาเพราะว่าเราเจ็บปวดเด้
ลาได้อยู่แล้ว
ขอลาได้อยู่ให้โดนหาจังลาเทื่อหนึ่ง
แม่น
ขอลาละเด้อน้อง
<laughs> บ่แหลมกันเนาะ ม่วนแท้ๆโอ้ย พี่น้องไปๆบาดนี้เนาะ
ไปไปไป
เพื่อไป
เดี๋ยวสิ
ไปก่อนไปก่อนจังหน่อย
อาบน้ำเพื่อหยังเพื่อฮู้โต
แม่น
ก็สิเมื่อน้ำลังไหลนี่ก็ได้ นะได้ค่ะน้ำมันรถแล้วเมื่อรถ
แม่นได้ค่าน้ำมันรถแล้ว
พอลกนี่เนาะ
ได้สินะเข่งนะ
ไปบัดนี้สิคนกล้าไปไหว้น้ำหมู่ก่อนบ่แม่นนี่ตัวนั้นเนาะเขาผู้วงนะ
เข่งเล็กกันเลยเว้ยน้องสาว
ปาติโต
เอามาให้เจ้าไปได้บัดนี้นะไปก่อน เอาสิข้าวไปหาหมอ ว่าอยากลกจนค่ำพุ่นแหละจะเห็นอะไร อันนี้ได้10มัด2เอ้ยบ่แม่นได้เนาะว่า10ว่ะ
พอดีเป็น
55
แม่น
55มัด ไป
มีแต่สิไปก่อนบัดนี้ป๊าบค่ำแล้วเนาะเพิ่นยังอยู่อยู่ติ เจ้าของนาเพิ่นก็มาลกคือกันเนาะ <laughs> มันมาลกนำ อยากมาลกกลางคืนพุ่นแหละ <laughs> ว่านะเพิ่นว่าให้มาลกว่ากลางคืนว่ะเนาะ <laughs> มาโลดเพิ่นว่า คะแนนมันดุเนาะ ลกง่ายได้นาเพิ่นกะ
50มัด 100,000เนาะ
ขอบใจ
ห้ามัดเท่าไรบัด
อัน 10,000 บ่
มัด 2,000 10,000เนาะ
10,000
110,000เนาะ
ได้110,000
ป้าเฮ็ดเวียก
อ้าวมือละ
แม่นมื้อเดียวได้นี่นะ
บ่พอมื้อซ้ำ
แม่นบ่ฮอดแล้วเนาะ
คันลง8โมงก็คาบเดียว
แม่นคือสิได้หลายแต่ว่าอันนี้มาสวย เฮาก็บ่ฮู้ว่าเป็นนาเพิ่นอยู่นี่หั้นนะเพราะว่าทางอันนั้น
มืออื่นแหละคันนั้นก็มาดำก็ได้คันดำมืออื่นก็ได้ทั้งเบิ้งกล้าไปแล้วนี่
อืม
ตัวนั้นก็ยังสิลกแม่นบ่
ลก ตัวนี้บอกว่าดำตัวนี้ก่อนเพราะว่าตัวนั้นเป็นข้าวเจ้ามันต้องได้ใช้แถวมูลเด้มาทันมีน้ำ
เออ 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 ยังมาลกอยู่พี่น้องยังหลายอยู่ได้นี่
คันมีน้ำก็ลกคือกันนั่นแหล้ว อันนี้มันเป็นข้าวเหนียวมันลกลงน้ำ
ดีกว่าบ่ได้เนาะ ได้อัน200อันนี้จะเท่าไหร่
ใช่
ยาย
20บาท
10,000 20 บาทบ่
แม่น
อันพอดีเป็นเท่าไหร่70 บาทเอ้ยบ่แม่นได้เนาะว่าไปทุกที่เลย เท่าไหร่ก็
เท่าไหร่ก็ 200บาท
อัน 200กับ
20 บาท
เป็นเท่าไหร่
แม่นบ่200
แม่นแหละ100,000นี่200 บาท
100,000 200เออพื้นที่200เนาะ
200กับ20 บาท
220 บาท
220เนาะเออ220ไปพี่น้องจังใดกะมีแต่ว่าสิไปก่อนบาดนี้เป็นจังใดกะเนาะได้พอได้ใส่น้ำมันแล้วได้นี่
แก้เสื้อแก้เสื้อลงไปสอยได้นี่ข้าวไป
เหลืออีก มาแต่เวียกพาออกไปแต่ว่าทางนี้น่ะอยากให้กล้าฮอดแสนเนาะอยากได้ให้มันฮอดแสน
นี่ มันยังหมัดอยู่นะให้หน้าก็เลยลงไปหมัดซอย
แม่นพอดีได้ 55มัดบ่ฮอดมื้อซ้ำมาก็สวยนี่ ก็เลยได้บ่หลายปานใดเนาะก็ดีกว่าบ่ได้ดอกเฮาหามื้อหนึ่งได้ส่ำนี้ก็ดีแล้วเนาะ
ยากมื้อหนึ่งสิได้ส่ำนี้เฮ็ดงานก็ยังบ่ฮอดบ่
ไปเฮ็ดเวียกยังบ่ได้เนาะ บ่ได้ฮอดซ้ำเด้
มีแต่70 80สูงสุด
จับไปก่อนเพื่อน เนาะจังใดกะมีแต่ว่าสิพากันไปก่อนแต่สิเป็นจังใดแล้วเนาะ
ไปเบิ่งแล้ว
ข่อยก็ว่าสิไปเบิ่งอันนี้ก่อน
มีแต่ผู้เป็นในตาคือกัน
จักเป็นอีหยัง แม่นแบบติดนำกันเนาะบางทีก็ เป็นตุ่มน้อยๆนี่ ถ้าว่าอันไปให้เพิ่นเพิ่นแทงให้ได้ก็สิให้เพิ่นแทงเอาเนาะคิดออกหั้นนะ
นี่นะคิดเนาะ
แม่นอ้าวพี่น้องคลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องค่ะพบพ้อคลิปหน้าเนาะจังใดก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะที่ว่าเป็นกำลังใจให้พวกเราเนาะ
โดย
โดยก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสบายดี
สบายดี